สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดีสี่ทุกท่านครับผม อ่าสวัสดีอยู่ที่ บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะวันนี้เป็นวันเปิดวงแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะครับ วันที่ห้าเดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมนะครับ นี่นะครับเวทีแสงสีเสียงเขาก็เรียบร้อยครับ ตั้งอยู่นี่มาหามือนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ ซ้อมกันมา รู้เหลือแล้วสี่มือ สี่คืนครับนี่ครับ แล้วแขกรับเชิญมากมายนะครับ กับเวทีเครื่องเสียงเราพร้อมแล้วก็ไฟแสงเสียงเสียงพร้อม พร้อมนะครับโอ้อลังการ นะครับไปพระท่านกับกลุ่มกับฟ้าวเขาแล้วครับเด้อ นี่นะครับบรรยากาศ หน้างานเมื่อนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าครับอยู่ข้างนอกเต็มข้างใน นี่สองสามร้านข้างนอกก็เต็มครับเต็มถนนเลยครับผม อ่านะครับ เบิ่งแล้วสภาพขึ้นฝนก็สิบ่ตกหรอกครับบรรยากาศก็ฮ้อนอยู่มันน่าจะตกแล้วครับนะโอ้ นะครับไปอยู่ไกล กลับมาเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งสดๆด้วยที่หน้าเวที ไปอยู่ไกลกะ ซื้อบัตรจองตั๋วครับนาดิตาไรนะครับเนาะ บัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทหน้างานนี่ก็สิคงร้อยหนึ่ง ประมาณร้อยบ่ร้อยก็หนึ่งก็ร้อยยี่สิบนี่แหละครับ นี่นะครับเวทีเครื่องเสียงฉากใหม่ ครับ ตู้ใหม่ครับ <coughs> ฉากสวยงามเวทีรูปแบบใหม่ครับมีบันไดลงมากลางนะครับแม่สวยงามครับ จอ แอล อี ดี เต็มเวทีครับ นี่ครับสถานที่กว้างขวาง เออมีห้องน้ำในพร้อมห้องน้ำนอกก็มี ครับ นะครับ ทีมงานเราก็ตั้งอยู่นี่หามือหาขึ้น นะครับขึ้นนี่มันขึ้นที่หานะครับขึ้น เปิดวงนะครับสองทุ่มเป็นต้นไป นะครับ ฮอดกับแจ้งพุ่นนะ มีแขกรับเชิญ เชิญนกพงศกรนะครับศิลปินผู้ไทยเอนุชาเด่นชัยเชิญเฉลิศครับผม เออ อ่านะครับอดใจอีกสักครู่ครับอีกบโดนมานาน นะครับ สองทุ่มเป็นต้นไปครับสอดแจ้งจางปัง เออนี่ครับ ทีมงานเราก็พักผ่อนนอนอยู่นี่กินอยู่นี่มาสี่คืนนะครับ อ่าอาหารการกินสะดวกสบายห้องน้ำห้องในสะดวกไฟฟ้ามีใส่ เออแนวอยากแนวกิน เพียครับสำหรับ อยู่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ ทีมงานน้องนางเล่นสื่อเตรียมชุดเตรียม อุปกรณ์การสู้เรียบร้อยไปแล้วครับเตรียมพร้อม เปิดวงคืนนี้แน่นอน นะครับ ระบบเครื่องเสียงไฟเสียงสีเสียง เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็สิมีเพิ่มเติมมาอีก ครับกำลังมาอีกสร้างไฟมาอีกใส่อีกครับ อ่า สร้างไฟมาใส่หน้าเวทีอีกครับ ไอเติบครับกำลังมาหอดนะครับ ก็ความอลังการ นะครับมาขึ้นฝนตกดินนิดหน่อยตอนซ้อมก็ได้มุงหลังคา นะครับ นี่ครับขึ้นมุงหลังคาขึ้นฝนตกนิดนิดนิดหน่อยครับ ตกบ่แห้ง อ่ามื้อนี้ก็คงสิบ่ตกหรอกครับมา พายุไก่กับฝ่ามาเด้อ ข้างหน้าหน้าเวทีเต็มก่อนเด้ นะครับ พอได้บ่ต้องจองตั๋วอันนี้ตะได้ก็ ฝ่าเขาเด้อครับเด้อ ฝ่าดินได้ สองทุ่มนี่ก็เริ่มยาวเจ้าแล้วครับ เออนะครับโอ้ยเวทีเครื่องเสียงเฮาอลังการ กว่าทุกปีแน่นอนเออ ฉากสวยงามสีฟ้าครับ เอาไปหลังมันถึกแดดได้สิหรอก ครับนี่เปิดป้ายครับเปิดป้ายก็ต้องป้ายไม่ไหม้นะครับป้ายไหม้เบิดทั้งป้ายล่าง เอ่อเปิดป้ายบนก็ไหม้ครับบู ป้ายแสงทองฟินแลนด์เนาะ เอา อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ